แม่น แต่ว่าไทยหนังใหญ่ไปได้แต่งตัว
โอ้ย
เอาอีกบอกครับ
ผู้คนลาบไหม
เอาอีกบอกครับ
คนลาบเอาเป็นตาแสบแต่พี่ ยิ้มแย้มให้แขกได้เป็นหยัง
เออ มองกล้องนะครับมองกล้องแน่
อย่างนั้นแม่กูยุกูเห็นแม่กู
อ๋อ ห้อยพี่น้องบอก6 คูณ 14ทำงาน6 คูณ 14ทำงานช่วงนี้
แรงไปเรื่อง
เอาลูกพี่เป็นไหน แจ็คขามานี่
เยี่ยมครับเมื่อนี้เป็นโตเลยว่าเป็นโต
เป็นตัวโอ้
ต้องวิ่งไงจังหน่อย
งานยังบอกแน่บอกพี่บอกน้องแน่
อ๋อมื่อนี้งาน มื่อนี้ หลานซ้ายหลานซ้าย
งานยินดีเนาะ บายสีสุขวัญ สิบตำรวจตรีอภิชาติพาลิศ เนื่องในโอกาสรับตำแหน่ง
คนนั้นลงกรุงเทพฯพุ่นละบชนพุ่นละแมน
กรุงเทพบอก พูด
ส่วนกลาง
กันไปกรุงเทพเนี่ยมันพูดลาวไม่ได้นะ
บ่ครับติดตกไทยจังหน่อยดิ
โอ้ <laughs> เอามันนี่มีเมนูยังครับ
มื้อนี้เมนู
เมนูเขา
โอ้ยซอยขึ้นอย่างเดียวซอยจุ
ลัก ลักกันนี่เนาะบ้านเขาเนาะ
ซอยจุอย่างเดียวเมนูหลัก
เนื้อนี่โอ้ใหม่ๆเนาะ
ว่าอยากเบาเลยมันหัว 15,000โตซ้ำสร้าง
ป๊าด สร้างน้อยหรือสร้างไง
ไง
เบิ่งข่าวอยู่ที่กันสร้างไงมันไงดี
ว่า สร้างไงสร้างไง
นี่คือเอา
สร้างน้อย
เดี๋ยวให้เครดิตครับเครดิตครับเสียงผู้ค้ำครับมื้อนี้หน่วยเฉพาะกิจ
ไม่ใช่พอคิด
หน่วยเฉพาะกิจหน่วยเฉพาะกิจหน่วยพิเศษ
แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นมาคุ้มเองนี่ หัวหน้าเพิ่นมาคุ้มเองเห็นไหมหัวหน้าเพิ่น
ว่า นี่บ่ครับหัวหน้าชุดบ่ มองมาจอบว่าผ่านมาตรฐานบ่ มองมาผ่านคือดีนี่พูดยิ้มเนี่ยพี่ ผมชูรสหน่อย ไฟควบคุมไฟควบคุม
ได้ละได้ละ บนไฟควบคุมอ่ะ
โอ้ย
ได้ละครับ
โอ้นี่เด้ ผงชูรสกับเกลือนี่ตั้งไกลกันเนี่ยบ่นี่พี่ มันจะหลงแม่ว่าไม่แม่มันจะหลงแม่
ตั้งคันตั้งคัน
ผงชูรสก็อยู่นี่เอาอันนี้ขันเนาะ
ตั้งคัน
ขออนุญาตเอาเกลือกับผงชูรสตั้งขันมา
โอ้แม่น
หลง แม่หลงแม่
ลงเรือเข้าใจเลย
หลงใส่ตะเกียใส่ตะเกียว่ามันหยังนี่ใส่ตะเกียมันถือใจอยู่มันเข้มได้อยู่
เอ้ยมันเสียมันเลย
โอ้ยพี่เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังพี่นี่
พ่อให้พี่น้อง
ก็ห่อหลายก็ได้มันสิเหลือเด้
โอ้นี่ ท่านนายกมาไหม
เขียง ยังก่อเขียง
เสือดำเสือดำ
เสือดำจังไหนเขาว่ามันเอาเขียงเสือเขียง
ผู้ว่ากันพาหนวดเนาะ
เขียงริมโขงเขียงแม่น้ำโขงโอ้
ชิมให้แน่ชิมให้แน่เอาชิมให้แน่
จะว่าสั่นเลยสิ
แม่
แม่คือ
ปล่อยว่ามันเสียงขายดีมันประมาณตัวนี้
มึงตามมามึงตามมา
โอ้
มึงหนามึงหนามึงหนา
นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาสิดู
งานสู่ขวัญงานสู่ขวัญ มื้อนี้ เป็นไหนมื้อนี้มาเต็มร้อยปะ
กะเครื่องนี่แหละครับผม
เครื่องหมายถึงว่าห่อเครื่องหนึ่งกินเครื่องหนึ่ง หรือเครื่องแบบไหน โอ้เติมเลย หัวเป็นโตเนาะลูกพี่ไงบอกแล้วหัวเป็นโต มาเด้อพี่น้องครับ มาร่วมยินดีครับ เป็นไหนคือจัง ลอยๆครับแกบอกว่าเขา เติมเรื่อยๆนะครับเนาะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูด
เอาฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยว เบิ่งสูตรก่อนเบิ่งสูตรก่อนเอาจังน้อยจังน้อยปรุงมัน ฮะ
บ่มีสูตรตายโตครับเบาข่าวอ่ะ
ขึ้นอยู่กับหยัง
ขึ้นอยู่กับเนื้อครับ
ขึ้นอยู่กับเนื้อ
เนื้อหลายเนื้อหน่อย
โอ้ เพราะว่าเนื้อ2-3 กรัมบ่มีบ้านเฮา
งานครับ
อันนี้เอียงก่อนนี่
เกลือครับ
โอ้ว่ามันชูรส
กูคำว่าเน้นเกลือเน้นเกลือมึงจะไปเล่น
คือหอมเนี่ยคือหอมเนี่ยบอกพี่ขัวเองบ่นี่
ขัวเองครับขัวมื้อเช้านี่ครับ อันนี้ก็เกลือครับ
พัดแล้วมัน
พี่ว่าพิเศษเลยเด้อ
ลูกพี่ได้อีก
โอเคบ่ก็จะบอกถอนเงินมาถึง
เดี๋ยวครับนี่มาคู่ข่อยเด้อ
โอ้ ที่เด็ดที่เด็ด เมื่อจังหมอแล้วแต่
หาหมอครับ
หาหมอ แขกคือบ่หลายปานไหนมันคือเหมือนหอดหาหมอพี่
มันเป็นจังได๋วุคิดฮอดแต่ผู้ที่เฮียนอยู่
เดี๋ยว6 คูณ 14หมด2 โลแล้ว6 คูณ 14
ธรรมดาครับซื้อมาเป็นหลายแพ็คอยู่
เออ
เอาใจครับ
จะมาเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วครับ
ให้
อ่านก่อนแล้ว
เต็มที่มันงานยินดีงานยินดีมันเป็นเรื่องปกติ
กันว่าได้
บ้านเฮาบ้านเฮา
บ้านเฮา
เฮ็ดบ่ให้ขาดให้เกินมันก็เฮ็ดให้
เกินอย่าง
เกินอย่างเดียวไม่ขาด อันนี้คือปรุงก่อน เนี่ยให้มันเหนียวให้มันเหนียวให้มันหยังวะนี่ โอ้ หัวหน่อยเกือบต้มนี่นี่สมจังหน่อย เพราะว่าอยู่ในนี่มันมี ดีมี
เนี่ยมันมีแต่เพี้ยครับเน้นเพี้ย
เพีย เพราะว่าเพียหลายอีหลีเพราะว่าเขาเฮ็ดเอง คันเอาหมดเลยบ่พี่งูไม่ก็เก่าเห็นเมื่อคืนสงไม่น้องคันเอาหมดเลยบ่บ่เอาออกถิ่มเลยบ่
มันเสียของเสียออกให้ยัง
คันใส่ผ้าแดงแหละยองเอาหมดเลย
นี่แหละมันแสบมันแสบมันหันละ
เหลือเกิน โอ้นี่นี่นี่มองมัน ปรุงเราจังเอาเลือดแท้บ่ได้สมน้ำเลย
ล้วน
เลือดแท้ครับเลือดแท้
ผมใจดีไหมครับปัญหานี้
บ่ทันใส่บ่ทันใส่บ่ทันใส่10
ยัง
นาทีพอดีพองามๆ
คน คนเรื่อยๆ คนมา
มันอยู่ลงลายมันแล้ว
บัก
มันลงราง
บักพริกบักพริกบ่มีติพะนะว้ายมันต้องอยู่พี่บักพริก คนมันออกก่อน คนไหน
โอ้ย เสียงจึงครึ่ง เลือดคุณ ตามสูตรเลยครับถนัดใส่คนใส่ ขันเห็นคนนี่เริ่มมาได้นี่ว่าอย่างนี้ เริ่มมาจังนั้นจังนี่คือนอดสร้างไหน
เฮ้ย เป็นมาเมืองงานนี่นี่
โอ้ว่างาน
แมน
เพราะว่า ต่อไปอาจจะเป็น
โอ้
อาจจะลางานต่อ
โอ้เจ้าภาพคนมาเบิ่งงาน
มาดูงาน
โอ
อ๋อมึงหนางานก่อน
้ ยขออนุญาต
มาดู
ค่ะ
ครับขออนุญาตเด้อ
งานมาดูงาน
นี่ต้องมาดูหน้างานก่อนนะคะ
เจ้าภาพมาเบิ่งงานวะนะ
มาดูหน้างานไว้ก่อน
ถ้าทำไม่ดี
ถ้าทำไม่ดีก็
ยกเลิก ยกเลิก
ไม่ต้องคุยกันอีก
โอ้
ถ้าทำดี
หอยใหญ่ๆเด้อกระสันหอยใหญ่ๆหอยมันนั่นหอยใหญ่ๆ
ว่ายังไงว่ายังไง
หอยใหญ่ๆมันได้ถือใจเพิ่นเด้อ
กันว่าไงทำดีเลย
แต่หอยหน่อยมันบ่ได้บ่พอใจแท้ล่ะ
เจ้าภาพคือเอาขึ้นเนี่ยงานหายังไม่หนามาโยกเลยอยู่ เอาครับพอดีๆครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับฝากด้วยครับมารวมงานยินดีครับวันนี้ นะครับ ร่วมยินดีกับ
ไม่ไปเก็บผมก็ว่าได้
ใครใส่
นี่
เกียรติตมครับเกียรติตมเกียรติตม ของแท้ ฝากไว้ครับพี่น้องครับ